สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ จูนมุมความสุขนะคะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชมสวนชมพู่กันค่ะ ต้นนี้กำลังออกลูกดกมากเลยนะคะเพื่อนๆ ดูทุกทุกกิ่งนะคะ ทุกกิ่งจะออกลูกเต็มเลยนะคะ ตอนนี้กำลังห่อพลาสติกไว้เพื่อไม่ให้แมลงเข้ามานะคะ วันนี้ลมลมแรงมาก มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้สวนชมพู่ต้นนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะ เรามัดถุงพลาสติกไว้ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆ ตามมาเลยค่ะ ตามกันมาเลย อันนี้พามาชมสวนนะคะ วันนี้ นี่เลย นี่เลย นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ ดกมากเลยนะคะ ทุกต้น ต้นดก ดกมากๆค่ะเพื่อนๆ พามาชมใกล้ๆเลยค่ะ เป็นสวนเลยนะคะ จะมีระบบท่อ ท่อน้ำด้วยนะคะเพื่อนๆ เราจะวางท่อแล้วก็เขาก็จะได้น้ำ พอเราเปิดน้ำ น้ำก็จะวิ่งโดยอัตโนมัตินะคะ นี่ค่ะ วันนี้เข้าสวนกัน เข้าสวนดูชมพู่กันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ดกทุกต้นเลยนะคะ อันนี้ถ่ายแค่สองต้นนะคะเพื่อนๆ สองต้นก็ยังดกขนาดนี้เลยค่ะ ดกมากๆค่ะ วันนี้มาเข้าสวนกัน นี่เลย อยากให้เพื่อนๆมาเห็น เก็บกินสดๆจากต้นได้เลยนะคะนี่ เก็บกินสดๆจากต้นได้เลย อันนี้สวยมากค่ะ นี่ลูกกำลังใหญ่ ต้นนี้ก็กำลังใหญ่เลยค่ะ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะเพื่อนๆ ถุงนี้ ถุงนี้ก็กำลังห่อไว้นะคะ นี่เลย ต้นเขาไม่สูงนะคะเพื่อนๆ ดูจากพื้นดินนะคะ แล้วก็ร่วงหย่อนเยอะมาก ดูจากพื้นดินนะคะเพื่อนๆ แค่นี้เองค่ะ ถ้าเราถ่ายระยะไกล แล้วก็จะเห็นแค่นี้ไง ต้นเล็กมาก แต่ลูกเขาดกมากนะคะ การดูแลเราใช้ระบบน้ำเปิดใส่เลยนะคะ แล้วก็ ธรรมชาตินะคะ ไม่มีการใส่ปุ๋ย อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เกษตรอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ยุคนี้สมัยนี้ต้องอินทรีย์เท่านั้น ต้องเกษตรอินทรีย์ค่ะ ใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเพื่อนๆ น่าทานมากเลยนะคะ วันนี้ ทุกกิ่งนะคะเพื่อนๆ ทุกกิ่งทุกช่อนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่เลยวันนี้มาเข้าสวนกัน <laughs> มาเข้าสวนชมพู่นะคะ เพื่อนๆเข้าสวนชมพู่ อยากให้เพื่อนๆมาเห็นจังเลย น่าทานมาก ลูกใหญ่ ห่อไว้ทุกต้นนะคะ อันนี้ต้นนี้ ต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ดก ดกเหมือนกันนะคะ ดกจนติดดินเลยค่ะ ดกจนติดดินเลยนะคะ เพื่อนๆดู เพื่อนๆดูนี่ เต็มเลยค่ะ ต้นนี้ก็เตี้ยค่ะ ไม่สูง แต่ละต้นไม่สูงเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ไม่สูงเลย ไม่สูงเลยค่ะ คลิปนี้นะคะ มุมความสุขจูนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ